ย้อนในลำที่อยากมาพบคนดี
สวัสดีค่ะ
หาจนทั่วอุดรน้องก็ไม่เห็นมีจากอุดรธานีพี่ไปตามที่น้องคายถึงลำโขงพี่นั่งลงร้องไห้
มื้อนี้มา เบิ่งนางรำเพิ่นหัด เต้นค่ะ มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะ
หาจนทั่วแดนไกลน้องจากไปหนีหายจำจะข้ามลำจะข้ามลำโขงไปที่เวียงจันทน์กราบวิงวอนพระธาตุหลวงให้ดลช่วยให้ได้พบ
ว่าสิเต้นนำว่าสิหาเต้นนำเพิ่นอยู่แต่เต้นบ่เป็นบัดนี้นะเฮ็ดแนวใดพี่น้อง ว่าสิหาเต้นนำเพิ่นน่ะเต้นบ่เป็น
เขาลือเขานั้นดังสนั่นทั่วโลกา ว่าสาวเล่บ้านนา น้องกันดานั้นงามกว่าไผ
ปลาไก่ดินเขาได้ครับ
มาเด้อค่ะพี่น้อง
หลับตามาเบิ่งคนหลาย บ่อยากเห็นบ่อยากพอ
มาหัดฟ้อนนำ รำวงนำกันเด้อมื้อนี้นะ
แต่ใจน้องห่วงบ่หายขอบคุณอาจารย์นะครับเด้อขอบคุณนะครับขอบคุณทีมงาน
คือม่วนแท้ อุตส่าห์หนีผัวมาได้อมื้อนี้น่ะ
ไส้เขา แผนการเขาโหดร้าย ว่าเขาหลอกว่าเขาลวงขอบคุณครับไอ้ไส้เขาเนาะครับน้องครับขอให้ได้ขึ้นเป็นเงินแสนเงินล้านนะครับเด้อครับขอบคุณหลาย
อุตส่าห์หนีผัวมาได้ว่าสิมาเป็นนางรำวงเด้อพี่น้องมื้อนี้
มวลเซนบุญบ้านเฮา ละแผนการเขาโหดร้ายว่าเขาหลอกว่าเขาลวง
มาประเทศนำเพิ่นบ่เป็นซะบัดนี้
เหตุให้ห่วงเห็นเขา จิตบ่เศร้า ในนอน กลุ่ม ใจ บ่บอกหลายอย่าห่างรอบนี้สายลับมา ดวงใจเอ่ยทำไมดื้อเลยคิดถึงเขาจัง
มาเด้อมาม่วนนำกันเด้อไผอย่าไผมักม่วนมาเลยค่ะ
เขา เห็นเขานั่งคุยใจอื่นเอา ภาพติดตาบอกว่าไม่ลืมมัน ไม่นานก็พลันลืมแค่เส้นลาม ตั้งใจดีคืนนี้ต้องลืมเขาจริง เรื่องผู้หญิง ไม่มีแต่เขาหรอกนะกัดฟันลืมเขา เลือดเข้าตา
อาเจ้าเจ้าเจ้เจ้เจ้า
เมื่อกายหน้า คิดไปได้ หน่อยเดียว
เอ้ อข่อยม่วนนำเจ้าเด้ เจ้สุดลายเฮานี่นะ
ขอบคุณระบบเสียงดีครับวันนี้ เอส เอ็ม แอล ของเรานะครับพี่น้องชาวดงเรื่องครับมวลเซนโฮเซลครับผม มีเนื้อเกี่ยวหัวใจของคนลามแล้วสุขคงคงคือลูกกิ่งบนมิ่งเล่นหา บาบาไปยังน้องสัตว์คุยมามัดเก็บได้เข้ากับกามาสวงมาสะต่อยยังเหลือน้อยทวีคุณหักลืมขอบมันลืมบ่ได้มีมางออย่างอน วอนในความเมตตา เธอจะรักมากพี่จึงหึงหวง ห่วงเธอทุกวันฉันช้ำสวง ไม่มาทวงแต่มาขอคืนดียิ้มหน่อยนะเธอจะยิ้มหน่อยนะ อย่ารีบพลันตัดอะไรไม่ดี เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวิต
เพิ่นบ่เห็นหน้าเฮาดอกเนาะ
เธอนี้เหมือนร่างไม่มีชีวาน
มันมืด เพิ่นบ่เห็นหน้าเฮาดอกมันมืด
ลำพันละมาอ่อยมาอ่อนลำพันละมาอ่อยมาอ่อนมาว่อนขอตั้งใจไม่ปากกูแต่ใจคิดถึงแต่เจ้า ไม่มาโอพี่ว่าสมยังป่ามนละตะวันแดงแดงเลือดถอนแห้งไอ้มวนคุณหัวพี่เสียงปากมีมากดเจ้าให้ได้ แต่อ้างหัวใจ คิดถึงน้อง
ฝากเนื้อฝากตัวเนี่ยเด้อ สิมาเป็นลูกศิษย์นี่ล่ะ
ขอบคุณนะครับ ครับครับกล่อมนั่งนอนครับอาจารย์ครับผม ขออนุญาตถ่ายรูปกับพี่น้องเฮาครับมาทางนี้ทางนี้ครับทางนี้ครับทางนี้เลยครับทางนี้เลยครับ มาถ่ายรูปกันครับอาจารย์ทัตตีทีมงานพ่อผู้ใหญ่นะครับเชิญนะครับเชิญครับเชิญนะครับผมพี่น้องชาวดงเรื่องนะครับผม ครับ สุดยอดนะครับผมหนึ่งสองสามและชัยโยนะครับหนึ่งสองสามชัยโยหนึ่งสองสามชัยโย ขอบคุณนะครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณแม่ผู้ใหญ่นะครับ ขอบคุณนะครับ ฮักแพงฮักแพงเด้อครับ เอฟ ซี ทุกคนครับผม นอนเสียทีคนรักพี่จริงใจ เมื่อวันใหม่
จัก
จะได้ร่วมแรงแข็งขัน นอนนุ่นตักสายรักสายสัมพันธ์สู้งานด้วยกัน
ฟอดน้ำเพิ่นเด้อค่ะเนี่ย
ลำบากยากจนในขาพี่ไม่พลันที่รักยาชะงน
ม่วนอีหลีอันนี้นะ
นุ่นตักชายคนจนแต่ก็ทนสู้เพื่อนาง จงฟังบางก็สมฟังบางในเบาโดยสะเสือจับมือให้แน่นให้แน่นมาเป็นพี่มากหลายเราเพื่อนไอ้ข้างเมียนไปพังพี่หันใส่แม่นแปรพี่คนน้อง
อ่าเจ้าเจ้าเจ้เจ้าเจ้า ฝากเนื้อฝากโตเป็นลูกศิษย์เนี่ยเด้อ
น้องสาน้องไปพังประพานหาที่ท่านเรื่องเข้ามาเมาสู่ฟังเมื่อครั้งองค์พระรามเดินตามจากพระรามเดินตามนางสีดาในดงป่าทรมานหนังสือที่เคยเรียนรามเกียรติ์ที่กล่าวตั้งแต่ให้คนทานจนพบผ่านกันสมใจ แต่ก่อนนั้นต้นขามดูสวยงามมีใบใหญ่พระรามพระกลางไผ่แต่ร่มไม้
<laughs> เมื่อยแล้วบ่เสิร์ชเมื่อยแล้วบ่
สีดาสุดที่รักนั้น
สวัสดีค่ะ ข้างใส่แอว
ขอบคุณนะครับผม
ใส่ข้างใส่ ลองดู
ขอบคุณนะครับแม่ครัวครับ
เอาคือนะใส่ข้างใส่แอวละบัด เฮ็ดอะไรก็เฮ็ดแล้วนะเบิ่งกันมันแม่นอยู่บ่
เจ้าภาพอยู่ใส่แน่ขอเสียงเจ้าภาพได้ครับ
โยกไปซ้ายแน่ขวาแน่ โยกซ้ายโยกขวาแน่แยกแยกซ้ายแยกแยกขวา
ได้มาพบคนงาม
ออกกำลังกายตอนค่ำเด้อค่ะเด้
สาวแหล่
อ
สาวแหล่บ้านนา
มาเด้อค่ะ
ตาหวาน
ออกกำลังกายตอนค่ำ
ได้พบ คืนนั้น
อ้าว
สุขสำราญพบในงานผ้าป่า
หมุนอยู่บ่นี่
สามัคค
หมุนกับหีมุนได้เบิดแล้ว บ่ได้วะ นับกับหมุนได้คือกัน
โอ้สาวแหล่บ้านนา
ว้า
เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ
นับเบิ่งดูเอาหนึ่งเอา
พร้อมเบ่งสี
สอง
ไอ้ขอฝากน้อง
สาม
ฝากไมตรีโปรดสงสาร
เอาสามไปแล้ว
สี่ห้ายังไม่ฮอดหีกเลย
ปราณ
ไปแล้วฮอดฮอดหก
ได้
ถ้าก็ได้สามไปแล้ว
เฮ็ด
เอาไหมเอาไปอีก
ไอ้ จากปัก
นับหกเอา
อันอันอันเต้นแล้วเดี๋ยวสิเปิดวิดีโอให้เบิ่งเด้อว่าไผเต้นแนวใดน่ะ
น้อง ให้สดใส
ฮอนฮอน หนึ่ง
อย่างแต่น้องคนดี
เออ
สอง
บ่เห็นใจ
สาม
จะติดอายยากจน
สี่
คนบ่ม
ห้า
ี
หกหมุน อ้าวตายเลย <laughs>
ไอ้จะหาเงินทอง มาขอแต่ง ดอกแทนไอ้
เดี๋ยว
จะไปขอ
เดี๋ยวสิเปิดวิดีโอให้เบิ่งว่าไผเต้นแนวใดแหน่
เอาไหมเอาไหมไปหนึ่ง
มารอ น้องจงรอวัน
สอง
วันวิวา
สาม สี่
ผู้สาวมีบอขอเสียงผู้สาวนะครับ
ห้าหกเอาหมุนไปหมุน
โอ้ยมาสร้างว่าแต่มีแต่ผู้สาวอ่อยต่อยวันไม่เป็นไร เอ้าสู่เด้อเบาอุบลเด้อเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
สอง สาม
เฮ็ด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 ว่าสะไข่มาแต่โดนบ้านเขาจะเป็นมวนให้
สี่ ห้าหกหมุน
เฮ็ดเฮ็ด
หนึ่ง สองนับไปนะแม่บัดนี้
ได้มาพบคนงาม
สาม โอ้
เด้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้าน
โอ้ ได้ฮอดหกไปแล้ว
ตาหวาน ได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญ
ไปเลยมา
พบในงานผ้าป่า
มากันนี้จนหัวก่อน
สามัคคี
เอาไปรถเอาไป
โอ้สาวแหล่พันนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ
หัวหน้าพาไปไปได้ดอก
พร้อมเปล่งสีไอ้ก็ฝากคำน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณี
ให้เห็นใจ
ไอ้นี้จากปักนา
มาหาน้องหวังประคองความร
ประคองความรักั
กให้สดใส
สดใส ยันแต่น้อง
น้องคนดีบ่เห็นใจ
บ่เห็นใจ จะติดาย
ยากจน
จน
คน
บ่
บ่มี
หมุนมาทางนี้แล้วหมุนก็หนา เทื่อที่เจ็ดเนี่ยคือหมุนก็แม่ว่าหกเตี้ยเด้
เดี๋ยวเด้อ
น้องลีเขานั้นดังสนั่นทั่วโลกาว่าสาวแหล่บ้านนาน้องกันดานั้นงามกว่าไผ เพลงเขายกย่องว่าสาวแหล่นั้นงามบาดใจ เพลงเขายกย่อง
ตามหาสาวดำ
ถ้าต้องขึ้นต้นการนี่แล้วก็ไม่ได้
ว่าสาวแหล่นั้นงามบาดใจบอกว่าสิไปงานใดไปไผก็บอกสาวแหล่
ตามหาสาวดำ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บ้านนา
ม่วนเด้มื้อนี้ม่วนเด้
ที่พร้อมไปไหนไปกัน ยาดม
ม่วนเด้มื้อนี้ม่วนเด้
ตราถ้วยทองคุย
คนฝึกคนฝึกสะดอกกัน
ก็บอกอยู่ว่าเพิ่นฝึกเนาะเพิ่นมาหัดฝึก
ชื่อจะบอกข่อยป้าฝึกอยู่ไหน ไล่ทาอะไรก็ลืมอ่ะแม่ ท่าไหน สามซ่า สามซ่า
เห็นสาวคำคนงามคอยบ่ มีไฟพอ
สี่ทิศมึงดู
พบเนี่ยบ่สมซื้อกัน
มาเด้อพี่น้อง
สี่ทิศ
ถ้าหากพบพอจะมีคนตาม
มาหัดฟ้อนหัดรำนำกันเด้อมื้อนี้เด้อค่ะ
นับทั้งหน้าสามเทือแล้วก็ไป
หาสาวคำ ไอ้กินน้ำแน่น้องนะ
ม่วนแน่เด้
กันกันกันมานี่สามแล้วก็แล้วก็ถอยมาแล้วก็ไปพูดอีกไปพูดอีกที่อีก
ยานสาวคำนะอำโยกสมัย
คือเก่าอ่ะล่ะ
ดินที่ตอกเฟ ลายไปหลอกผู้ชายหลายทาง
คือเก่าแต่ว่าหมุนสี่ทิศ
อย่าวันแน่เด้อยานเขาหลอกน้องนา
สมมติว่าสามเอาไปถอยหลังไปไป
ห่วงแต่บางน้องนางที่ซ้ำใจ
สามแล้วก็ถอยหลังไปเออนั่นล่ะ หนึ่งเลยนับไป สอง
คำเอ้ยคำอย่าอยู่คำ
<laughs>
สาม
อยู่มือ
ยับมาไปอีก
อย่าจ้างสื่อเดือคำมันสัญญา
เออนั่นล่ะ
หักห่วงแหนแด่ห่างกายแก้วตา
นางเอกของเฮาชุดลายเด้อค่ะมื้อนี้นะ
อายนี่นะ ห่วงกระดาษคนซื้อเขา
มาก็ได้สองหนึ่งไป นับเลขกับถึงสิบเมื่อยดิ
ลีอยู่ใสจงกลับไปเถอะนา
นับนับกันนะพากันนับเอา
ลืมบ้านนา
หนึ่งเอา
ลืมคนคอยและคิดน้ำเป็นห่วงน้องยานเขาลวงเดคำ
นับน้ำกันน่ะ สอง
คนซื้อคำ
สามเอาไป
ไอ้กินน้ำอยู่ออดดอ
หนึ่งนับ
ง
นับเองอยู่ในใจ
แจ๋ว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  แจ๋วเลยวันนี้น่ะ
นับให้มันถึงสามเทื่อพอหามาหนานับทั้งหนาน่ะ
คำเอ้ยคำอย่าอยู่คำอยู่มือ อย่าจ้างจืดเดือกับมันสัญญา หักห่วงแหนแด่ห่างกายแก้วตา อายนี่นะห่วงกระดาษคนซื้อคำ
หลายเทื่อละเมื่อยังคืนนาทีน่ะ
ลีอยู่ใสจงกลับไปเถอะนา
โอ้ยตีนกูคือกระตุก
ลืมบ้านนาลืมคนคอยและคิดน้ำ เป็นห่วงน้องยานเขาลวงเดคำคนซื้อคำไอ้กินน้ำอยู่ออดดอ
สามสามเทื่อ สามจากเปลี่ยน ฮอน
เรียนมันฮ้อนฮ้อนดักเออ
<laughs>
ตอนฮอนดากโมเมนฮอนหัว เดี๋ยวสิวิน
ว่าหัวน่ะ
ฮ้อนหมดหั้นล่ะเนาะ
บ่ยันเราวิน
เรายัน
อ่า
บ่มียันวิน
บ่มีวินเรานั่น อย่าลืมออกขาเหล่าเพลงมาเด้อว่าตะหอนนั่น
ได้การครูฝึกเราก็ได้
ลืม
อ่าจบพอดี เออ
เหงื่อแตกออก
มันเป็นอยู่แต่ว่าอัน
มันลืม
คันนับไผนับมันน่ะมันอยากหลงมันแม่นอยากหลงดอก
ดึงขึ้นเลยแม่
ผู้ถึงผู้ก็ถึง
โยโก้น่ะ
นี่หยัง นี่หยัง
อย่าปัญหา
โอ้ย